วันนี้มาดูกันต่อนะครับ ตัวนี้ขนาด 48 โวลต์นะครับ 173 แอมป์นะครับ เป็นแบตเตอรี่ชุดกลางๆนะครับ ชุดกลางๆไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ พอดีใช้งานเลยนะครับก็เหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหานะครับ ไม่ใหญ่มาก เพราะว่าบางทีมันก็จะมีพวกใหญ่ไปเลยก็คือ 234 ถ้าเล็กก็ 116เงี้ยครับ มันก็เล็กเกินไปนะครับ พอใหญ่ก็ใหญ่เกินไปมาดูชุดนี้นะครับ 173 นะครับ แรงดันต่อเซลล์ 3.7 โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็น NMC นะครับ ไม่ใช่ลิเธียมฟอสเฟตนะเดี๋ยววัดแรงดันให้ดูก่อนนะครับนี้แรงดันนะครับ 54 โวลต์นะครับ ยังไม่เต็มนะครับ ถ้าจะชาร์จให้เต็มก็ 57 58 โวลต์นั่นแหละนะครับ นี่นะ การใช้งานก็ง่ายๆเลยนะครับ มีขั้วบวกขั้วลบให้นะครับ อันนี้คือเรียกว่าประกอบพร้อมใช้งานนะครับ ส่วนพวกนี้เป็นเซลล์นะครับ เป็นเซลล์ต้องนำไปประกอบก่อนนะครับ ข้างในนะครับก็จะมีตัว BMS นะครับ เป็น Smart BMS นะครับ Active Balance ในตัวนะครับ BMS 150 แอมป์ทับ300นะครับ Active Balance 1 แอมป์นะครับ ก็เพียงพอแล้วกับการใช้งานนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทุกท่านที่ต้องการใส่ BMS ก็ต้องดูที่โหลดอุปกรณ์ของท่านด้วยนะครับ ว่าโหลดท่านเนี่ยกี่วัตต์นะครับ เราจะได้ออกแบบตัว BMS อะไรให้ตัวนี้จะมีหน้าจอนะครับ ดูโวลต์ดูเปอร์เซ็นต์ของตัวแบตเตอรี่นะครับ สามารถปิดเปิดได้ แล้วก็จะมีสวิตช์นะครับ สวิตช์ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์รีเซ็ตแล้วก็ปิดตัว BMS นะครับทีนี้มาดูตัวนี้เนาะขนาดของกล่องกว้างยาวสูง แต่เรื่องน้ำหนักนี่ไม่แน่ใจนะครับว่าหนักเท่าไหร่นะครับ แต่ยกไม่แทบจะไม่ขึ้นเดี๋ยว ดูความยาวก่อนนะครับนี่ความยาวของตัวกล่องนะรวมไม่นี้ด้วย นะครับ และความยาวนะครับ51เซนนะครับ ความกว้าง 36เซนนะครับ ส่วนสูงล่ะ ส่วนสูง20 21นะประมาณนี้แหละนะครับ เห็นไหม21เซนนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการนะครับลังไม้ครับก็สั่งได้นะครับลังไม้ก็ทำให้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องไม้กล่องเหล็กก็สั่งได้เลย หรือจะไม่เอาลังนะครับ จะประกอบเป็นตัวแบตเตอรี่เป็นโมดูลไปนะครับ พันเทปแล้วก็ลูกค้าจะเอาไปลงตู้เองไปลงลังไม้เองก็สั่งได้นะครับ รับทำให้ได้ทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าหากว่าสนใจนะครับ อยากสั่งประกอบก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ